สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องลูกหมูพารวย V2 นะคะห่างหายไปนานเลย2สัปดาห์ได้มั้งทุกคน อันนี้ก็เป็นเว็บน้องใหม่นะคะ วันนี้มากับเว็บน้องใหม่เลยเป็นเว็บ123 ดีมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้สูตรเดิมนะคะ ใช้สูตรที่เคยลงไปแล้วนะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ข้างล่างนะคะ ทุกคนใต้คอมเมนต์เลยนะว่าเป็นสูตรไหน อ้อเดี๋ยวไม่งั้นก็อาจจะทิ้งเป็นรูปภาพสูตรไว้ให้ด้านหลังท้ายคลิปเลยนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าเล่นเกมกันเลยนะ อุ้ยแต่เว็บเขาสวยมากเลยอะชอบ โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าระบบกันเลย อันนี้ก็ ลูกหมูเล่นไปแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเทสสูตรกันก่อนเลยนะคะ หน้าเว็บก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูที่ผลรางวัลกันก่อนเลยนะคะ สูตรของลูกหมูก็คือการเอา3ตัวบนนะคะ ไปบวก6แล้วก็หารด้วย8นะคะ เอาเลขหน้าจุดหลังจุดนะคะ ไปแทง19ประตูนะคะ ทุกคนบนล่างนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เดี๋ยวจะเริ่มเทสตั้งแต่รอบที่32แล้วกันนะคะ ทุกคน 5 8 6 นะคะ ทุกคน บวกด้วย6แล้วก็หารด้วย8นะ โอเคค่ะ จะได้6กับ7นะ รอบนี้7เข้าบนนะคะ ต่อไป273 273บวก6หารด้วย8นะคะ เท่ากับ3กับ7นะคะ รอบนี้7เข้าล่างนะ ต่อไป990นะคะ บวก6นะคะ หารด้วย8เท่ากับ0กับ7นะคะ รอบนี้0เข้าบนนะ ต่อไป740นะคะ บวก6แล้วก็หารด้วย8เท่ากับ0กับ7อีกแล้วนะคะ ทุกคน เนี่ย0มาอีกแล้ว0เข้าบนนะ ต่อไป620บวก6แล้วก็หารด้วย8นะคะ จะได้0กับ7โอเค0เข้าบน ทุกคนสูตรไหลมาก ต่อไป300นะคะ บวก6แล้วก็หารด้วย8นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะแทงทันหรือเปล่า โอเคค่ะ ได้0กับ7เหมือนเดิมนะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปแทงกันในรอบที่38นะคะ จะแทงทันหรือเปล่าเนี่ย รอบที่38นะคะ ทุกคน ไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวไปดูผลรางวัลเลยละกัน เดี๋ยวรอผลรางวัลออกก่อนนะคะ ทุกคน คนรอบที่38ออกมาแล้วนะคะ รอบนี้หลุดนะคะ ทุกคน หลุดไปแล้ว โอเคค่ะ เดี๋ยวคำนวณรอบต่อไปกันเลยนะคะ เป็น031นะคะ เอ้ย013สิ013นะคะ บวก6แล้วก็หารด้วย8นะ3กับ7นะคะ ทุกคน ในรอบที่39เราจะเอา3กับ7ไปแทงกันนะคะ ทุกคน39เหลือเวลาอีก8นาที2ตัวบน2ตัวล่าง19ประตูนะคะ3กับ7นะคะ ทุกคน โอเค ตรวจสอบรายการกันเลย โอเค ใส่จำนวนเงิน เดี๋ยวเราจะเล่นสัก เท่าไหร่ดีล่ะ 2 บาทแล้วกันทุกคน โอเค วางเดิมพันนะคะ เอ้า เดี๋ยวนะ ทุกคนลืมกดนะ ทุกคนลืมกดยืนยันนะ โอเค เล่น 1 บาทไปก่อนนะคะ รอบนี้ เดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ ลูกหมูมีกลุ่มวางเลขอยู่ 2 กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่ม SM Line แล้วก็กลุ่มวางเลขของลูกหมู สำหรับใครที่ขี้เกียจหาสูตรเอง ขี้เกียจเทสสูตรเองก็สามารถทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ เดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะ ทักมาได้เลยนะคะ อ้อ แล้วเขามีให้ยิงเลขลุ้นรางวัลด้วยนะคะทุกคน สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปยิงเลขลุ้นรางวัลได้เลยนะคะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวเราจะสุ่มตัวเลขแล้วก็กดไปสัก1รอบนะคะ โอเคค่ะ ยิงเลขรางวัลไปแล้ว เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ผลรางวัลออกกันเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนผลรางวัลออกแล้วนะคะ เราถูกรางวัลนะคะทุกคน สุดปัง แต่ว่าเสียดายอ่ะทุกคน ลืมกดรางวัล เอ้ย ลืมกดยอดเงินนะคะทุกคน เสียดายอ่ะ กดผิดเลย โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเล่นอีกสักรอบนึงดีไหม อีกสักรอบนึงแล้วกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูผลรางวัลก่อนลืม รอบที่ 39 นะคะทุกคน 031 นะคะ บวก 6 แล้วก็หารด้วย 8 นะ ได้ 1 กับ 7 นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอา 1 กับ 7 ไปแทงในรอบที่ 40 นะคะ โอเคค่ะ 1 กับ 7 ไปแทงในรอบที่ 40 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง 19 ประตูนะคะ 1 กับ 7 นะคะ โอเค ตรวจสอบรายการกันก่อนเลย เดี๋ยวจะเล่นสัก 3 บาทนะคะทุกคน ปรับราคาเดิมพัน โอเค ยอดวางเดิมพันจะอยู่ที่ 216 บาทนะคะ เดี๋ยวเราวางเดิมพันกันเลยนะ ใครที่อยากเข้ากลุ่มก็อย่าลืมทักหาลูกหมูนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะ แอดกันมาได้เลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ผลรางวัลออกกันเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องรอนานนะ โอเคค่ะทุกคนผลรางวัลออกแล้วอะไม่ถูกรางวัลนะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นอีกสักรอบหนึ่งนะ รอบนี้เราจะทุบแล้วนะคะ <laughs> โอ้โห ไม่ถูก 354 นะคะ บวก 6 แล้วก็หารด้วย 8 เท่ากับ 4 กับ 7 นะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะเอา 4 กับ 7 นะคะ ไปแทงในรอบที่ 41 นะคะทุกคน จะเข้าหรือเปล่าเนี่ย ถ้าเกิดไม่เข้าก็หยุดก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงกดผิด รอบที่ 41 นะคะ 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง 19 ประตูนะคะ 4 กับ 7 เดี๋ยวรอบนี้จะเรียกว่าทบก็ไม่ได้เนาะ เงินก็ไม่มี ตรวจสอบรายการนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเล่นสัก 3 บาทนะ เกือบปรับราคาเดิมพัน หรือจะเล่น4บาทดีอ่ะ4บาทแล้วกัน มันจะพอไหมอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเล่น5บาทนะคะ โอเคค่ะ ยอดวางเดิมพันของเราคือ360นะ หมดแล้วจริงๆนะคะ ถ้าเกิดเล่นรอบนี้ วางเดิมพันไปแล้วนะคะทุกคน ถ้าเกิดรอบนี้ไม่เข้าอีกนะคะ ก็ ยังไงดีล่ะ ไม่เล่นต่อนะ <laughs> วันนี้ พอหมดเงินไป500แล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ มันก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างนะคะ มันแล้วแต่วันเหมือนกันนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันก็ไหลยาวมาเลยนะคะทุกคน ถ้าเกิดมันหลุดเกินสัก2รอบนะคะ ก็คือไปเทสสูตรอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวลูกหมูจะเล่นรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน แล้วก็จะได้จะเสียก็ พอแค่นี้นะคะ <laughs> ได้ก็ถือว่าดีนะคะทุกคน ถ้าเกิดเสียก็ เอาไว้มาเอาคืนพรุ่งนี้ใหม่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ผลรางวัลออกกันเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน รอบนี้เราถูกรางวัลนะคะ โอเคค่ะ พอแล้วนะ รอบสุดท้ายแล้วนะคะ ทุกคนก็ขาดทุนไปอยู่นะคะ 100 กว่าบาทนะคะ นิดๆหน่อยๆ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวไปตามคืนประมาณช่วงดึกๆแล้วกันนะคะ ทุกคนจะเล่นไปเบาๆนะ ก็อันนี้เป็นเว็บน้องใหม่นะคะ เว็บสวยมากเลยนะ สำหรับใครที่ สนใจเว็บนี้นะคะ เดี๋ยวลูกหมูจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้วยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มวางเลขนะคะ ก็สามารถทักหาลูกหมูได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อก็อยู่ข้างล่างเหมือนกันนะ เดี๋ยวสูตรจะทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ลูกหมูด้วยนะคะ ถือว่าสูตรนี้เล่นได้ทุกเว็บนะคะทุกคน แต่ว่าจะมีเข้ามีหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ